ยินดีต้อนรับสู่ Wonderland ครับ หรือว่าที่นี่นะจะเรียกว่าเป็นรีสอร์ทบ้านภูเขาก็ได้ครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ ที่นี่เนี่ยมีหลายโซนเลยนะ ดินแดนแห่งความสุขสนุกได้ทุกที่ bus tour Star Wars ไดโนเสาร์ก็มี ยู เอฟ โอ Flying Duck คือมีหลายโซนมาก มีหลายส่วนมาก แต่ที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ยมันไม่ใช่ได้เป็นแค่รีสอร์ทแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่เครื่องเล่นสวนสนุกสวนน้ำนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยทุกอย่างถูกจัดวางตามหลักฮวงจุ้ย เพราะว่าเจ้าของของที่นี่คือท่านอาจารย์หมานั่นเองนะครับ ท่านอาจารย์หมาเนี่ยเรียกว่าเป็นเป็นซินแสที่มีความรอบรู้เรื่องของฮวงจุ้ยติดอันดับหนึ่งในสามของโลกนะครับ ผู้ที่ได้มาที่เที่ยวที่นี่มาได้พักที่นี่นอกจากความสุขแล้ว ความสนุกแล้วจะได้รับพลังงานดีๆไปด้วย เพราะว่าในสถานที่แต่ละโซนเนี่ยแต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ยจะถูกจัดวางตามหลักฮวงจุ้ย แล้วก็จะมีการมีทริคในการมารับพลังงานดีๆ อันเนี้ยคือถ้าเกิดพูดถึงหลักฮวงจุ้ยอ่ะมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ความเชื่อนะครับ เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยฮวงจุ้ยคือการถ่ายเท พลังงานหยินหยางเลยมันสามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน ร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมากับเราที่นี่เดี๋ยวเราจะพาไปไปเที่ยวให้ครบทุกส่วน รับรองถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ตามมา ก็ต้องตามผมให้ได้ไปครบทุกส่วนเช่นเดียวกัน และก็เดี๋ยวเราลองพิสูจน์กันว่าเราจะได้รับพลังงานดีๆ และเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตกันอ่ะล่ะพร้อมยังไปเดี๋ยวไปเริ่มกันตรงโซนไหนเดี๋ยวต้องให้ผู้รู้เขาเป็นคนแนะนำครับ คนที่จะพาเราอันนี้ขอแนะนำอย่างเป็นทางการครับพี่แตงโมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืออย่างอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเราสาคือคือคนที่ไม่ได้รู้เรื่องฮวงจุ้ยใช่ไหมฮะ มันก็สามารถเที่ยวได้แต่เป็นเที่ยวแบบได้รับความสนุกความสุขแบบครบจบ
ถูกต้อง
แต่สมมุติจะเอาเรื่องฮวงจุ้ยด้วยเนี่ยเรามาเราต้องเที่ยวยังไง
ใช่ จริงๆก็คือเที่ยวปกติแหละครับ แต่ว่าในระหว่างที่เที่ยวไปด้วยเนี่ย เราก็พยายามดูที่เราทำไว้นิดนึง อย่างเช่นป้าย
อืม
บางจุดก็จะมีการบรรยายเอาไว้
อ่ะ อย่างตรงนี้ ตรงนี้ข้างหลังเราคือบ้านของท่านอาจารย์มา
ใช่ครับ หัวใจของสถานที่ใน ร้อยเจ็ดสิบ ไร่นี้ก็คือบ้านฮวงจุ้ยสองหลัง
หลังนี้
นี่คือหนึ่งในสองหลัง
ครับ
ซึ่ง เอ่อ สองหลังเนี่ยจะมีหลังเดียวที่เข้าได้ก็คือหลังนี้อีกหลังหนึ่งจะได้แค่แบบผ่านแล้วเห็นสภาพรอบนอก
คือหลังนี้ แต่ไม่ให้เข้าไปดู
ดูเป็น ถูกต้อง
เดี๋ยวผมแอบเข้าไปเองครับคืนนี้
<laughs> นะครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านราศีปีวัวครับ
ใช่ครับบ้านปีฉลู
คือยังไงครับ
ก็คือแต่ละยุคเนี่ยครับ ตาม ตามตำราตามวิชา เขาก็จะมีบอกว่า อันนี้คือ top top หนึ่ง top สอง top สาม
อย่างยุคนี้
ยุคนี้ต้องวัวกับเสือ
ไม่วัวก็เสือ หมายถึงว่าลักษณะการสร้างบ้านแบบนั้น
ใช่
หรือว่าคนเกิดปีนั้น
จริงๆแล้วเป็นประเภทของบ้านครับ
ประเภท อ๋อ คือคือบ้านอาจจะมีบ้านหลายแบบ บ้านบ้านปีฉลูจะเป็นทรงเนี้ย
บ้านมีประ ถูกต้ององศาแบบนี้
เรียกว่าบ้านปีฉลู อ๋อ
วางของอย่างนี้
ไม่ไม่ได้หมายความว่าคนเกิดปีฉลูให้มานี่นะ
ไม่ไม่
หรือว่าถ้าเกิดคนเกิดปีฉลูมานี่จะยิ่งดี
จริงๆแล้วมันกว้างกว่านั้นครับ มันใช้ได้ มันใช้งานได้หลาย หลายปีนักกษัตริย์
อืม
จริงๆคือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย เราต้องไป
อือฮึ
คำนวณผ่านมาก่อน
อืมมันมันมีรายละเอียด
ใช่นี่มันคือจุดสิ้นสุดแล้วครับมันคือปลายทางแล้วมันสุดท้ายแล้วของห้าอาจารย์มันคำนวณมาจบแล้วแต่อย่างของเราแต่ละท่านเนี่ยก็จะต้องไป
ครับ ไปคำนวณกัน
สตาร์ทจากการคำนวณมาก่อน
ไปคำนวณกันแต่เอาเป็นว่าง่ายๆที่สุดก็คือในยุคนี้ซึ่งก็บอกว่าถ้าบอกว่าเป็นยุคแห่งความมั่งคั่งยุคเลขแปดเนี่ยบ้านที่ดีที่สุดคือบ้านปีฉลูซึ่งอยู่ข้างหลังเราไปดูกันครับว่าบ้านเนี้ยปีฉลูมันเป็นยังไงครับ
ครับ
ไป
เราจะเริ่มเล่าตั้งแต่นี่เลยเพราะว่า
อ้าวครับ
ประตูที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยมันจะต้องเปิดเข้าประตูหน้านะครับ
อ่าใช่ครับผม
สิ่งดีๆเข้าบ้านเรา
ผมก็รู้บ้าง
อารมณ์ของฮวงจุ้ยก็คืออารมณ์ของการย้อนไปในบ้านสมัยโบราณบ้านมันจะเป็นฟังก์ชันง่ายๆอย่างสังเกตบ้านนี้ฮะกล้องลองแพนดูจะไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะ
ใช่ใช่ ครับ
ห้องนี้ก็แค่ว่าจะถูกจัดวางตามองศาของเขาโดยที่เราไม่จะไม่แบ่งซอยมีนู่นนี่นั่นแบบให้มันดูลึกลับซับซ้อน
ครับ อืม คือเหมือนว่าจริงๆแล้วบ้านทางของฝั่งตะวันตกเขาเน้นการใช้งาน
ถูกต้องพื้นที่แคบที่สุดใช้งานได้มากที่สุดแต่กลับกันของเรานี่เราเน้นอยู่ร่วมกับธรรมชาติบ้านก็จะมีแค่ที่ต้องใช้จริง
ให้ได้เยอะที่สุด ครับ อ่ะเราลองดูแต่ละส่วนได้ไหมครับ
ๆได้ครับ
อย่างนี้คือ
ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าฝั่งนี้คือฝั่งหน้าบ้านใช่ไหมครับ
อันนี้นะบ้าน
อ่าเราจะเริ่มจากหน้าบ้านเข้ามานะครับเพราะว่าฮวงจุ้ยเชื่อว่ามงคลเข้าบ้านเราจากหน้าบ้านแม้แต่ของที่อยู่ที่พื้น
หันเข้ามาทางนี้
หันเข้ามาในบ้าน
อ๋อรับเข้า
ถูกต้อง
กำลังนึกถึงบ้านตัวเองด้วย
อ่าลองคิดตามไปเรื่อยๆครับเจ้ามงคลหรือเจ้าพลังที่คนเรียนฮวงจุ้ยเรียกเนี่ยมันก็จะมีทิศทางการไหลของเขาตามธรรมชาติแต่สำหรับบ้านคือเขาเข้ามาจากหน้าบ้านเขาจะมาที่กลางบ้านเวลาที่เราเริ่มดูบ้านเราก็เลยจะมาเริ่ม step แรกที่ตรงกลางตรงกลางมันควรจะเป็นยังไงมันควรจะโล่งๆสว่างแล้วก็ไม่โบคือบางบ้านที่อาจจะมีฐานะนิดนึงตรงนี้มันจะเป็นโบขึ้นไปใช่
สว่าง มี chandelier วงเข้าอ๋อเหมือนว่าบางบางที่กลางบ้านมันเป็นเหมือนโดมอ่ะ
ใช่มันโบขึ้นไปซึ่งจริงๆมันควรจะแบบเรียบๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็ติดไฟประดับ
มันโบ เรียบๆไปเลยอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันโบไปแล้วก็เอา chandelier ไปใส่ไปแก้
เน้นไฟให้มันไม่มีเงาบนนั้นนะครับไกด์เราก็จะพาเล่าจากพอหน้าบ้านเข้ามาตรงกลางบ้านปุ๊บก็จะไปสามห้องหลักๆที่สำคัญก็คือห้องทำงานห้องนอนแล้วก็ห้องรับประทานอาหารเราก็จะไม่ได้เล่าเยอะ
ครับ แล้วก็ไม่มีเวลาจำกัดใช่ไหมครับสมมุติว่าใครอยากรู้เรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยมาที่เนี่ยไกด์เขาเล่าได้หมดเลย
ผมพาดูห้องทำงานก่อน
อันนี้ห้องทำงานครับอันนี้ด้านนี้ห้องทำงาน เคยรู้มาว่ามันมีของที่วางบนโต๊ะได้แล้วก็ห้ามวาง
ถูกต้อง อย่างแรกเลยที่ห้ามวางกระจก
กระจกอ๋อที่มันวางติดทับอีกที
กันไว้ ใช
คือบางที่เขาวางไว้แล้วก็สอนนำบัตรอะไรไว้ข้างล่างไง
่ ประมาณนั้นหรือว่าจะกันความสวยงามของผิวโต๊ะ
ทำไมห้ามวาง
เราจะบอกว่าจุดสำคัญสำคัญทุกจุดของบ้านเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆครับอย่างเช่นกลางบ้านที่เราไล่มาแล้วมาตรงนี้มันจะมี
ครับ
chandelier เหนือหัวอยู่มีโคมไฟอยู่
อ่ามีความสว่าง
อ่า
อ๋อแล้วนี่มันสะท้อน
พวกไฟพวกนี้มีเหตุผลในการติดนะครับไม่ได้ติดให้สว่างนะจริงๆแล้วเหตุผลข้อหลักของการทำฮวงจุ้ยก็คือติดเพื่อดึงดูดเขาจะล่อมงคลมารวมนะตรงนั้นพอเปิดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พลังหรือมงคลจะถูกดึงมา
ลงมาตรงนี้
อ่าทีนี้พอมีกระจกปั๊บมันสะท้อน
สะท้อน ผมว่าต้องแก้กันยับเลยครับทีเนี้ย
<laughs> นะครับ
แก้กันยับเลยอ่ะผมเคยได้ยินมาว่าไอ้ไม้ที่เป็นน้ำหนามอะไรเงี้ย
แคคตัสใช่ไหมจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเราจะมีต้นไม้อยู่แค่ชนิดเดียวเองที่เราจะวางอยู่บนโต๊ะทำงานไผ่กวนอิม
ที่วางใน ไผ่ไผ่อะที่ที่ที่เป็นเขียวๆแล้วก็มีข้างบนเป็นแดงๆอะไร
กิ่งเล็กๆเขียวๆ ใช่ครับหาซื้อง่ายมาก
ที่มัดมัดกันอ่ะใส่เลี้ยงในน้ำ
ใช่ แต่ว่าจะจำกัดจะจะมีรูปแบบเฉพาะนิดหนึ่งก็คือจะใส่ในกระบอกสูงๆแล้วก็ใช้แค่สี่กิ่งสวยๆ
อ่ะ อืม
วิธีการหันหน้าโต๊ะที่ถูกต้องหลังจะต้องหันไปฝั่งที่ทึบมั่นคงหันหน้าไปฝั่งเปิดครับที่มันโล่ง
ถ้าเราไปอยู่ที่ที่แบบสมมติว่ามันอยู่กลางห้องอ่ะแล้วหลังมันโล่งๆมันก็จะรู้สึกวิววิวว่ะ
ใช่หรือมีหรือมีคนนั่งอยู่หลังเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวิววิวนิดนึงตรงนี้จะมีแค่แปลกๆที่แขกชอบถามอยู่ใต้เก้าอี้
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าหลังติดด้วยโอเค ครับ
จะเป็นหินก้อนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนภูเขา
นี่เหรอครับ มีไว้ทำไมครับ
ก็เหมือนเมื่อกี้เลยที่บอกว่าด้านหลังโต๊ะนี่ครับมันจะต้องเป็นที่มั่นคงทึบแน่นใช่ไหมครับหน้าที่การงานของเจ้าของโต๊ะตัวนี้ครับจะหนักแน่นมั่นคง
อืม หนักแน่นอืม
ห้องถัดไปนี่คือห้องนอนไม่รู้ว่าในในกล้องจะเห็นหรือเปล่าว่าพอเข้ามาในห้องนี้ปุ๊บ
ครับ
มันจะสลัวลง
ใช่มันมืด
อ่าซึ่งถามว่าเราตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจไม่ใช่ว่าตอนสร้างบ้านแล้วเงินหมดพอดีเลยไม่ติดไฟในนี้นะฮะเขาบอกว่าห้องชื่ออะไรห้องนอนก็ใช้นอน
ตั้งใจเพราะว่าเราจะพักผ่อน <laughs> ให้นอน เออ
ห้องทำงานก็ใช้ทำงาน
บางคนไปนอนที่โซฟาไม่ใช่พื้นไม่ใช่เรื่อง
ใช่ หรือมากินในนี้หรือมาทำงานในนี้
อืม
มีที่ที่เหมาะกับการทำงานและการกินอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ที่นี่
อันนี้คิดถึงตัวเองอยู่เลย
อ่านั่นนะครับหลายๆคนมาโดนหมดครับผมโดนหมดสั่นสะเทือนหมดครับผมเพราะว่า
สัตว์สัตว์
ไลฟ์สไตล์เราตอนนี้คือมันทุกอย่างมันรวมกันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆทางฮวงจุ้ยสำหรับการที่จะไม่ให้สองคนนี้ตีกัน
สะเทือนไปทั้งวงการ ทะเลาะกัน
บ้านไหนชอบตีกันบ่อยเขาบอกว่าให้ไปดูหน้าต่างบ้านไหนที่แสงอาทิตย์สามารถส่องทะลุกระจกใสๆลงมาสาดลงไปบนเตียงนอนของเราได้
นั่นดี
ฮวงจุ้ยบอกว่าเตียงมันร้อน
อ้าว
คู่นี้จะตีกัน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นดูห้องนี้ก็เลยจะเห็นว่าเราจะมีม่านสองชั้น
อืมไม่ให้อ๋อคือต้องเห็นแบบว่าสว่างเลยใช่ไหม
สว่างแต่ไม่เอาร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่อ่ะอ่ะฮะ
ก็คือจะมีม่านโปร่งอยู่ตรงนี้
อืมอ่ะอันนี้เป็นทริคนะครับ
อ่าแล้วเวลาเรานอนอ่าเพื่อความส่วนตัวตอนคือเราก็รูดม่านทึบไป
อืม
ออกไปทำงานรูดม่านทึบออกเก็บไว้เหลือม่านโปร่งไว้
ก็ให้มันอากาศถ่ายเทด้วยให้มันมีความร้อนเข้ามา
ใช่ ใช่ อย่างนี้บ้านนี้นะครับก็จะสร้างห้องน้ำเนี่ยต่อเชื่อมกับห้องนอนไว้
แต่ต้องแยกนะ
แต่ต้องแยกซึ่งเราจะมีวิธีการแยกอยู่อ่ะ
ต้องแยก อ่ะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นห้องน้ำ
แยกแล้วเนี่ยคืออาคารนี้บ้านหลังเนี้ย
ขอแยกแค่นี้ก็ได้
กำแพงของบ้านนี้สุดแค่นี้
อืม
หลักการก็คือต้องไม่ใช้กำแพงและหลังคาเดียวกัน
โอ้โหอันนี้ก็เป็นการแก้นิดนึงอ่ะ
ใช่ครับห้องน้ำก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย
ไม่มีอะไรพิเศษ
นะครับที่ ที่จะแบบให้เป็นความรู้อย่างเดียวก็คือส้วมตัวที่เป็นชักโครกมันจะมี
ห้ามหันออกหน้าบ้านเท่าที่ผมรู้
ห้ามหันเข้าบ้านก็จะไปย้อนแย้งกับอะไรดีๆที่จะเข้าบ้านเรา
เข้าใจแล้ว เพราะมันก็เป็นทิศเข้าตัวบ้านอยู่ดี
ใช่ก็จะมีตัวนั้นสำคัญ จริงๆคือห้ามใช้กระจกเลยนะครับ
อันนี้ก็ผิดเหรอ
ปิด
อ้าวแล้วเอาออกครับ อันนี้โต๊ะเป็นวงกลม
ใช่เราจะใช้หลักๆอยู่สองรูปทรงก็คือถ้าไม่กลมก็สี่เหลี่ยมปกติแต่ว่าถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีติดนิดนึงในเรื่องของมุมโต๊ะ
ขอบห้ามเป็นกลมใช่ไหม
ถูกต้อง
ต้องไม่ให้ตัดให้มันมนๆอ่ะ
นี่แสดงว่า มีความรู้มาบ้างแล้วเนี่ยฮะลองสังเกตที่เจ้านี่เป็นตัวอย่างก็ได้
อ่ะต้องมนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
มันจะเป็นฉากเลยไม่ได้
มันไม่ได้ดีต่างกันนะมันโอเคทั้งคู่ครับไม่ใช่ว่ากลมดีกว่าเหลี่ยมเดี๋ยวคนจะไปแบบซื้อแต่กลม
ครับ
บริษัทที่ทำเหลี่ยมก็เจ๊งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวบางทีมันต้องไปเข้า มันต้องให้ดูว่าเข้ากับสถานที่ด้วยอ่ะ ใช่ไหมครับกับห้อง
ต้องอ่ะ
และจำนวนเก้าอี้อะครับ
จำนวนเก้าอี้ครับเราจะเราจะเล่าว่าให้ให้เริ่มใช้จากเจ็ดเป็นจุดเริ่มต้นในการจำเจ็ดห้าม
ห้ามเจ็ด
ห้ามเจ็ดถ้าต่ำถ้าน้อยกว่าเจ็ดถ้าสมมุติจำนวนปริมาณของครอบครัวเราน้อยให้ใช้เลขคี่เท่านั้นต่ำกว่าเจ็ดจะเหลือแค่หนึ่งสามห้า
หก ครับ ต่ำกว่าเจ็ดเป็นเลขคี่ห้า หนึ่งสามห้า
โดยย่อบทสรุปโดยย่อของบ้านฮวงจุ้ยบ้านปีวัว
เอาจริงๆนะนี่แค่แค่เริ่มต้นนะครับ ก็สนุกขนาดนี้แล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี้ในบ้านทีนี้เนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่เราต้องให้มันเข้ามาในรูปแบบของฮวงจุ้ย
ครับ ครับ
อย่างตรงเนี้ยที่ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นลานหน้าบ้านของบ้านหลังนี้ความยาวของลานเนี้ยเอาแค่ประมาณความสูงของบ้านก็พอมันยาวกว่าได้แต่มันไม่ควรจะสั้นกว่า
ไม่ควรสั้นกว่า
ทำบ้านคนอยู่จริงๆกับทำหลุมศพเนี่ย
เหมือนกัน
ศาสตร์เดียวกันเปี้ย
อืม
ใช่ครับอย่างบ้านเนี้ยอย่างที่บอกคือน้ำหน้าเขาหลังแต่ด้านหน้าไม่มีน้ำธรรมชาติเราก็เนรมิตขึ้นมาน้ำเนี่ยเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการจับมงคลเอาไว้จับพลังเอาไว้ในตัว
ก็สร้างซะ ครับ
เราก็แค่ว่าจะเอาที่เขาจับไว้มาใช้เข้าบ้าน
อือหือ
ก็คือผลักเขากลับขึ้นมาในอากาศ
เป็นน้ำพุ
แล้วก็ดันเขาเข้าหาบ้านด้วยน้ำตกข้างหลังแล้วก็ใช้เคล็ดแบบนี้อย่างเช่นม้าลากซับคู่นี้
ลากซับเข้ามาโอ้โห
ลากเข้าบ้าน
มีความหมายหมดเลยอ่ะ นี่คร่าวๆนะครับ ที่พี่โมเล่าเนี่ยคร่าวๆของบ้านนะ
นี่แค่จุดแรก
อ่า ไปเราไปที่ไหนกันต่อดี
เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปด้านหลังบ้านอย่างนี้ที่นี่เนี่ยอาจจะทำหนักนิดนึงนะฮะ ก็ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนจักรพรรดิยาวไปนู่นเลยใช้ที่หลายไร่เลย
อ่าครับ พื้นที่เยอะกว่าตัวบ้านอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับผม
ท่านอาจารย์ก็จัดเต็มเสมอในทุกๆเรื่องที่มันสำคัญ
ที่สำคัญครับ
นะครับอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นของสวนหลังบ้านนี้ก็จะเจอเป็นแผ่นหยกขาวที่แกะสลักเป็นสัตว์มงคลตามศาสตร์ของจีนนะครับ
มังกร ศาสตร์ของจีนเชื่อว่ามังกรคือสัตว์มงคลที่สุดเลยป่ะครับ
ที่สุดมังกรจะเป็นมีบรรดาศักดิ์สูงที่สุดในสัตว์มงคลทั้งปวง
ถ้าของบ้านเราก็คือพญานาค
ใช่และที่เขาใช้เยอะๆนอกจากมังกรก็จะมีหงส์
อืม
นี่จะเห็นในแบบในเสื้อใน
อ่ามังกรกับหงส์
ภาพวาดในวังที่การเป็นแกะ
แล้วก็ต้องมีกิเลน
อ่านี่
ใช่ไหมครับ
มา
ในกิเลน
กิเลนก็มา
นี่ป่ะ นี่อะไรครับ
ใช่ครับกิเลนคู่
กิเลนอ่ากิเลน
แล้วก็ที่ด้านล่างสุดคือองค์ประกอบที่ควรมีของฮวงจุ้ยขุนเขาคู่สายน้ำ
น้ำ นี่ภูเขา นี่น้ำ
ครบ แล้วก็เป็นหยกขาวโบราณที่เขาแกะสลักมาเพื่อใช้เป็นตั้งใจเอามาทำเป็นเคสฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ครับผม
เนี่ยครับท่านอาจารย์ก็ นำมาใช้ที่บ้านตัวเอง
อืม บัลลังก์จักรพรรดิ
ใช่ครับผม
ขึ้นไปเพื่ออธิษฐานเหรอครับ
ถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่เรายังต่อเนื่องมาอยู่นี่คือส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งของการทำฮวงจุ้ยหลังบ้าน
ครับ
บ้านวัวที่เราไปชมตอนแรก
ครับผมเจอกิเลนอีกแล้ว
รูปแบบก็คือเราเอามาจากที่คู่กงที่วังต้องห้ามที่จีนนะครับ ในวังต้องห้ามเนี่ยจะมีบัลลังก์หลายองค์มาก นี่คือฝีมือของช่างไทย
อืมสร้างเรียนแบบอืมไม่ทำได้สวยงามนะโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยคือการสร้างส่วนหนึ่งเพื่อเสริมฮวงจุ้ยตำแหน่งหลังบ้านที่เป็นเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ ตรงนี้อธิษฐานอะไรได้
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้คำครอบๆเลยว่าความสำเร็จ
ยังไง
จะสำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังปรารถนาอยู่
อธิษฐานไปพร้อมกัน
อ๋อจะบอกวิธีอธิษฐานของที่นี่นิดนึงนะครับ
ครับ
ความต่างของฮวงจุ้ยกับทั่วไปก็คือคนไทยเวลาไปอธิษฐานก็จะพนมมือมั่งอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอย่างนี้อธิษฐานกับอะไรอ่ะ
ใช่ ของทางฮวงจุ้ยเราเป็นการรับมงคลแล้วอธิษฐานเพื่อให้สิ่งที่เราอธิษฐานมัน
พุ่งเข้ามาหาเรา
มันสำเร็จเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมากขึ้น
อืม
วิธีรับเราจะแค่เปิดฝ่ามือไปหาเท่านั้นเอง
อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใช้ได้กับ
กับทุกอย่างที่จริงๆแล้วที่ที่เราคิดว่าเป็นมงคลนะครับแต่นี่คือความเชื่อในทางฝั่งของฮวงจุ้ย
อ่ะก็แล้วแต่บางคนต่อไปไปวัดอธิษฐานแล้วก็ทำอย่างนี้หน่อยก็ได้
ก็แล้วแต่สะดวก
ดึงดูดดูดเข้ามา
<laughs> แต่สำหรับที่นี่เราก็จะแนะนำว่าเป็นแบบนี้เพราะของเรานี่คือฮวงจุ้ยจ๋าร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ครับผม
เราก็จะเปิดฝ่ามือไปเราก็อธิษฐานอธิษฐานเสร็จจะมาประสานที่หัวใจนะครับ
กลางอกอ่ะ
ใช่เหตุผลเพราะว่า
เอาเข้ากลางตัว
คนคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าพลังชีครับน่าจะเคยได้ยินพลังชีวิตที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายมันเข้าออกผ่านฝ่ามือได้ด้วย
ชี้ อืม แล้วมาที่เสริมมาที่
จุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่หัวใจ
หัวใจ
เขาก็เลยเมื่อรับเสร็จมาประสานที่หัวใจแล้วก็เงื่อนไขข้อที่สองคือที่นี่ห้ามบนห้ามบอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยถูกต้องประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นแล้วจะมาให้นะไม่ต้องครับที่นี่ขอไปเลย
ครับ จะมาตอบแทน อืม คือขอ ที่นี่คือขอขอคือขอ
ถูกต้อง
ไม่ต้องตอบแทนไม่เป็นไร
ใช่ครับอย่างถ้าบอกว่าจะตอบแทนเนี่ยสำหรับสำหรับเรานะก็เพียงแค่ว่า
ไปตอบแทนที่อื่นได้ไหม
กลับมาเที่ยวแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยวันนั้นที่มาอธิษฐานไว้
กลับมาเที่ยวของเราเออ มัน มันดียังไงอ่านี่คือการตอบแทนแล้วแต่
สำเร็จแหละ แค่นี้เราโอเคแล้ว
แต่ไม่ต้องว่าถ้าเกิดว่าได้เลื่อนขั้นอะไรเราจะมาลำหน้าบัลลังก์ไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่อนุญาตด้วยนะครับขอก็ไม่ได้นะ
นะครับไม่อนุญาตนะครับ
ขอก็ไม่ได้นะครับ
บอกเลยขอก็ไม่ได้และเดี๋ยวบนนั้นก็จะติดใจของคนบนไปเองว่าไม่ได้แก้
อ่า ถูกต้องถูกต้องที่นี่ห้ามบ่นทุกทุกตำแหน่งเลยที่เป็นเรื่องของการอธิษฐานทางฮวงจุ้ยห้ามบ่นขออย่างเดียว
ห้ามบน
ใช่ครับ